เรียวซีไม่ใช่วิตามินซีอะไรก็ได้ วิตามินซีตัวจริงต้องเรียวซี
เด็ก RCA ถ้าสมมติว่าไม่มากินร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงครับ และวันนี้เจ้าของร้านนะฮะมาจากพัทยาเพื่อรายการหอยโหยหิวเลยนะครับ ไปเลยครับ เคยเจอผมไหม
เคยครับตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ
สมัยพีคๆฮะสมัยที่ผมมา RCA เป็นประจำนี้ต้องบอกว่าผมก็มากินร้านนี้เป็นประจำเหมือนกัน
ครับ
ต้องบอกว่าร้านนี้คือจริงๆแล้วคุณปุ๊เนี่ยเป็นเจ้าของสูตรแต่พี่ก็มา
ใช่ เปิดร้านที่นี่ทำด้วยกันครับผม
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้มานานเนี่ยแถวนี้มันจะเป็นร้านแบบพวกอาหารจีนซะส่วนใหญ่
ครับผม
แล้วแต่เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในที่แบบเป็นร้านอาหารไทย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ที่อยู่
แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วกันเนาะที่อยู่มาก็14ปีแล้วครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะ 14แล้ว
14ปีแล้วครับ
ความอร่อยของปุ๊เย็นตาโฟพี่ว่ามันคืออะไร
ก็ต้องเป็นเย็นตาโฟรสชาติของน้ำซุป
น้ำแดงๆ
ใช่น้ำซอสเย็นตาโฟครับมันจะมีความกลมกล่อมแล้วก็
ครับ
เปรี้ยวเค็มเผ็ดอยู่ในตัวหมดทุกอย่างต้องชิมก่อนปรุง
ครับ อันแรกคือทำไมถึงมาเปิดที่ RCA
ห้องมันว่างครับ
ห้องมันว่างนะฮะอันนี้เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีห้องมันว่าง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็คือ กลุ่มลูกค้าตอนนั้นเนี่ยก็
ตอนที่มามันเป็นยังไง
เรา อ๋อไม่มีจีนจีนอย่างนี้เลยไม่มีครับก็จะตรงนี้จะเป็นออฟฟิศเยอะครับผมใน RCA เนี่ยกลางวันออฟฟิศเยอะครับแล้วก็เจาะกลุ่มลูกค้าออฟฟิศครับผมให้แบบว่ามีลูกค้าทานอะไรเงี้ย
ครับ ครับผมพอมาเปิดแรกๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ เริ่มจากศูนย์ครับค่อยๆ1 2 3 4 5เป็น step ไปเรื่อยๆไม่ใช่แบบว่าปุ๊บเลยไม่มี
ค่อยๆปากต่อปาก ปากต่อปากใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ตอนที่ตอนแรกๆมาเป็นพอเริ่มหนึ่งก่อน
ครับ
จะถึงสองเนี่ย
ครับ
มันมีแบบว่าอุปสรรคอะไรไหมฮะกับการที่
อ๋อมีครับมีครับผมก็เราก็นั่งรอลูกค้าเมื่อไหร่มันจะขายดีนะครับผมก็
มันเป็นยังไง
เราต้อง ตั้งใจแล้วก็ใส่ใจครับผมครับผม
ครับ คือ
ในทุกๆอย่างวัตถุดิบที่เราใส่ให้ลูกค้ารสชาติเราเราว่าโอเคแล้วที่เหลือเราก็ต้องรักษามาตรฐานให้มันได้ตลอดครับแล้วมันก็พอเปิดไปเรื่อยๆลูกค้าก็รสชาติประมาณนี้ครับผมชอบรสชาติลูกชิ้น วัตถุดิบที่เราใส่ลงไปไม่ต้องไปกินถึงเยาวราชมากินที่นี่ก็ได้ เพราะของเราสั่งลูกชิ้นปลาจากเยาวราช
มันก็เป็นเหมือนกันเลย โดยเฉพาะเลย
จากโรงงานโดยตรงมาเลยครับผมคือไม่ต้องไปกินที่นู่นมาแวะกินที่นี่ก็ได้ครับผม
ครับผม14 ปี
14 ปีละแล้วของเราเป็นสูตรโบราณครับเพราะว่ามีเผือกทอดมีกุ้งทอดมันจะเพิ่มรสชาติของเย็นตาโฟเข้าไปเดี๋ยวต้องลองครับพี่หอย
มาจนถึงตอนนี้ เพราะว่าผมไม่ต้องลองแล้วเพราะผมกินประจำอยู่แล้วแต่วันนี้ผมอยากจะชวนคนที่ดูรายการหอยโหยหิวว่าที่นี่มีร้านเย็นตาโฟที่อร่อยมากๆที่
ได้
RCA ปุ๊เย็นตาโฟ
ครับ
นะฮะผ่านมา14 ปีอร่อยเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
วันนี้คิดว่าจะสั่งอะไรให้ผมกินบ้าง
ก็ต้องเป็นเย็นตาโฟนะครับผม
ครับ
ครับ basic ส่วนมากลูกค้าก็จะชอบเป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟนะครับแล้วก็มีเป็นเกี๊ยวกุ้งเย็นตาโฟ
จัดมา
ครับผมแต่ที่ร้านไม่ได้มีเท่านี้นะครับมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยมีบะหมี่หมูแดงหมูกรอบบะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งข้าวหมูแดงหมูกรอบ ก็เยอะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอเป็นเย็นตาโฟกับบะหมี่ อะไรนะเกี๊ยวกุ้ง
บะหมี่ต้มยำเกี๊ยวกุ้งก็ได้แล้วบะหมี่
บะหมี่ต้มยำเกี๊ยวกุ้ง
ต้มยำแห้ง ใส่เกี๊ยวกุ้ง
เอา
ได้เอาเป็นพิเศษได้ครับ
มาจัดมาให้ผมหน่อย ได้ครับ นี่แหละครับปุ๊เย็นตาโฟซึ่งไม่ได้แค่มีแค่เย็นตาโฟมีอยู่มากมายพี่จ๋าเชิญทางนี้นิดนึงเชิญทางนี้นิดนึงมันมาแบบเต็มพิกัดกันเลยมา
อันนี้ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดมันยังมีอีกหลายแบบ
จาก มันยังมีเพราะผมเห็นของทอดของพี่นี่ก็ยืนโอ้โหตั้งเรียงรายกันเลย
ครับ ใช่อันนี้ก็จัดมาบางส่วนครับผม
ของทอดของพี่นี่ก็คือเผือก
ใช่ลูกชิ้นกุ้ง
นี่อะไรลูกชิ้นกุ้งนี่
กุ้งทอด
กุ้งทอด
ครับเต้าหู้ปลา
และนี่คือเกี๊ยว
เกี๊ยวกรอบครับผม
ผมลองเย็นตาโฟก่อนเลยแหละ
อันนี้ใหญ่โฟครับผมขายดีที่สุดครับก็จะเป็นเส้นใหญ่
ใหญ่โฟ นี่ชามเท่าไหร่ประมาณ
อันนี้65 ครับผม้อันนี้
โอ ตายราคา
พิเศษ
น่ารักจริงๆเลย
65 ถ้าธรรมดา55อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งโฟแห้งนะครับผม
โอ้โหเกี๊ยวกุ้งก็น่าสนใจนะ
ครับอันนี้จะเป็นเย็นตาโฟแห้งบางคนไม่ชอบทานแบบว่าโฟน้ำนะครับ
เนี่ย
เกี๊ยวกุ้งก็เต็มปากเต็มคำครับผม
เฮ้ยอันนี้น่ากินอันนี้น่ากินเป็นอีกแบบนึงที่ผมว่า ใครที่ไม่ชอบเส้นหรือว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
ดูเครื่องดิเนี่ยป่ะ ตรงหน้า
อันนี้จะ80เพราะเป็นเกี๊ยวกุ้งเพิ่มเข้าไป
อ๋อเป็นเกี๊ยวกุ้งอันนี้
จะอันนั้นจะ65ครับ
ไม่ต้องปรุง
ครับผม กรอบนะ
มันกรอบนี่คือทอดใหม่ๆเลยใช่ไหม
ก็มีรอบในการทอดครับครับผมวันหนึ่งทอดหลายรอบพี่หอยลองทานเกี๊ยวกุ้งยังครับเกี๊ยวกุ้ง
ไหนอ่ะ
เนี่ยพี่ลูกนี้
นี่คือเกี๊ยวกุ้ง
อันนี้เกี๊ยวกุ้ง ใช่ครับผม
ซึ่งเม็ดใหญ่มาก
ครับผมมีกุ้งข้างในครับมีกุ้งข้างใน
ใช้กุ้งกี่ตัวเนี่ย
อ๋อตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่ครับแล้วก็จะมีหมูห่ออยู่ข้างในด้วย
แป้งบางมาก
ครับ
แป้งบางมาก เย็นตาโฟไปละ
ครับผม
อันนั้นอะไร
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งครับผม
ยังติดใจไอ้ตัวเมื่อกี้อยู่เลย เพราะฉะนั้นมันเสร็จผมละ อร่อย
ที่ร้านไม่ได้ใช้ถั่วงอกนะครับที่ร้านใช้ผักกาดหอม
ลืมมองเลยเพราะว่า
ครับผมไม่ได้ใช้ถั่วงอกใช้ผักกาดหอม
ทำไมคุณใช้ผักกาดหอม
ถั่วงอกช่วงหลังเนี่ยมันจะใช้แบบว่าสารฟอกขาวอะครับครับผมของเราใช้ผักกาดหอมเนี่ยยังไงมันดีต่อสุขภาพอยู่แล้วเลือกวัตถุดิบที่ดีให้ลูกค้าได้ทาน
โอ้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่คนมุมมองของเจ้าของร้านที่จะใช้วัตถุดิบดี นอกจากก๋วยเตี๋ยว
ครับ
คุณยังมีเมนูพิเศษอยากให้ผมชิม
ครับอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ใช่ก็คือพวกเนี้ยหมูแดงเรามีอยู่ใส่ก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วครับพี่เราก็ทำข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วยเลยอันนี้รสชาติจะไม่ค่อยหวานนะครับ ครับผมจะออก เค็มๆแล้วค่อยหวานตามครับผม
มีทั้งหมูกรอบนะฮะแล้วก็
หมูแดง ครับ
หมูแดง ซัดกับข้าวหมู
หมูแดงนี่เราย่างเองนะครับใช้เตาถ่านอบถัง ใหญ่ๆเลยครับผมจะมีความฉ่ำ
หมูกรอบกุนเชียง
ยังกรอบอยู่ไหมครับ
ยังกรอบอยู่เลยยังกรุบกรุบกรุบอยู่เลย
ไม่ใช่ฟันนะพี่เนาะ
เออว่ะ อร่อยอร่อยกรอบอร่อย
ครับ
มีความสุขไหมมีลูก
ดีครับดีครับชีวิตเปลี่ยนไปเลยครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ตรงหัวนม
ตรงใจพี่มีความสุขครับ
ต้องไม่มีความสุขตรงหัวนมหัวใจฟู
ครับ ใช่ครับ เหนื่อย <laughs> เลี้ยงลูกแล้วเหนื่อยครับ
แหมน่ารักแบบนี้นี่มองเลย
ดีครับมีความสุขครับ
ผมว่าร้านนี้คือหนึ่งอย่างคือ ตัววัตถุดิบที่เขาเลือกสรรมาแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหรือกล้วยหรือว่า อะไรทุกๆอย่างที่เขาบอกมาแบบมาจากเยาวราชเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าวัตถุดิบดีของอร่อยยาวนานถึง14 ปี
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับพี่หอยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะอ่ะเราถามเวลาเปิดปิดหน่อยเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันขายทุกวันครับเปิด 9 โมงเช้าปิด 2 ทุ่ม
location ถ้าสมมติขับรถผ่านมามันก็เข้ามาใน RCA ก็จะเจอ
ครับณตอนนี้ก็คืออยู่ใน RCA เลยช่วงกลางๆครับผมแต่อนาคตอาจจะมีการขยายพื้นที่ไปอะไรอย่างนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งติดตามได้ในหลายๆช่องทาง
ขอบคุณมากเลยนะฮะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปุ๊เย็นตาโฟ นะครับวันนี้ผมอย่างนี้แล้วกัน ทำงานเยอะไหม
ก็เยอะนะครับเปิดทุกวันเราก็ต้องดูแลทุกวันครับผมใส่ใจ
นอนเพียงพอไหม
ไม่ครับผม
<laughs> ทำไมอ่ะ
ดูนะครับตา
โอ้ถ้าอย่างนั้นนี่ครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับ
<laughs> ครับผม
Real C ไม่ใช่วิตามินซีอะไรก็ได้นะครับวิตามินซีตัวจริงต้อง Real C ตัวนี้นะฮะเป็นวิตามินซีที่เป็นวิตามินซีพรีเมียมนะครับ1เม็ดอัดแน่นไปด้วยวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมครับแถมยังมีซีตัสไบโอฟลาโวนอยด์ด้วยนะครับมอบให้ลูกด้วยนะ <laughs>